ด้วยความที่เป็น นักเรียนนะครับผมที่จบจากคณะเศรษฐศาสตร์นะครับผมและด้วยผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะโฟกัสไปในเรื่องเศรษฐศาสตร์มหภาค ส่วนตัวผมเนี่ยคิดและว่านโยบายทางการเงินและนโยบายทางการคลังนะครับผมสามารถที่จะช่วยเศรษฐกิจเราได้แค่ภายในระยะสั้นเท่านั้นนะครับผมจึงเล็งเห็นว่าการที่เศรษฐกิจเราเนี่ยจะโตได้จริงๆนะครับผมมันจะต้องเริ่มต้นจากการที่เรามีตลาดแรงงานที่เข้มแข็ง การที่เราจะมีตลาดแรงงานที่เข้มแข็งได้ ทักษะของแรงงานต้องดี การที่ทักษะของแรงงานต้องดี มันก็จะเกิดมาจากการศึกษาที่ดีนะครับผมแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้ เราต้องการที่จะร่วมมือกับคนที่มีแนวคิดเดียวกัน มีอุดมการณ์เดียวกันนะครับผมนั่นจึงเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ผมเข้ามาสมัครในโครงการ Teach for Thailand นะครับผมเพื่อที่เราจะได้เจอกับคนที่มีแนวคิดเดียวกัน เพื่อที่จะทำให้การศึกษาดีขึ้น และส่งผลไปสู่ตลาดแรงงานที่ดีในอนาคตครับผม